ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีโลจิสติกส์และการจัดการระบบขนส่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จัดโครงการอบรมโปรแกรมคลังสินค้าอัตโนมัติเบื้องต้น
สาขาวิชาเทคโนโลยีโลจิสติกส์และการจัดการระบบขนส่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จัดโครงการอบรมโปรแกรมคลังสินค้าอัตโนมัติเบื้องต้น Basic Faxim โดยมีดอกเตอร์ชัยวัฒน์ หฤทัยพันธ์ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าว ซึ่งจัดขึ้นเพื่อพัฒนาบุคลากรทางด้านโลจิสติกส์ให้ตอบสนองต่อความต้องการของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก จัดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อาคารมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ปุณภาเหลื่อมล้ำรายงาน
ไปรษณีย์ไทยเปิดตัวภาพยนตร์สั้นออนไลน์ ฝากไปรให้ถึงเธอ เปิดเก้าเรื่องจริงเกี่ยวกับบุรุษไปรษณีย์แบบเจาะลึก นายก่อกิจด่านชัยวิจิตร กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเปิดเผยว่า ไปรษณีย์ไทยร่วมกับ Grey เอ็น เจ United เปิดตัวภาพยนตร์สั้นออนไลน์ ฝากไปรให้ถึงเธอ ถ่ายทอดความสัมพันธ์ของไปรษณีย์ไทยและคนไทย ผ่านความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการเป็นไปรษณีย์ไทยที่อยู่เคียงคู่คนไทยมาต่อเนื่องถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี โดยภาพยนตร์สั้นออนไลน์ฝากไปรให้ถึงเธอ ใช้ข้อมูลจริงจากแบบสำรวจบุรุษไปรษณีย์กว่า สองหมื่น คน มานำเสนอและเชื่อมโยงเรื่องราวจนสำเร็จเป็นภาพยนตร์สั้น มีเก้าเรื่องที่น่าสนใจที่คนไทยอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับบุรุษไปรษณีย์ ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมรับชมภาพยนตร์สั้นออนไลน์ ฝากไปรให้ถึงเธอได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผ่าน YouTube Channel Thailand Post Channel และช่องทางออนไลน์ต่างๆของไปรษณีย์ไทย รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี